แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
วันนี้เปิดประเดิมนะ กิจกรรมครบรอบ ห้า ปี สี่หมื่น บาทแล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนสี่พอ มีแสนหกใน ไอ ดี นี้ <laughs> ผมเพิ่งเห็นแคสไอ้เหี้ยเกินไป ก็เดี๋ยวพาไปชมนะ แจกอะไรอะทำมัน คือปกติมันคุ้มนะ ไออันเนี้ย หมื่นหนึ่งเนี่ย ได้ บี ที บี ร้อยหนึ่ง ก็คือ ร้อยสิบหก ขึ้น ในระดับบวกแปด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกแปด แน่นอน อันเนี้ย มีปีบอลโลกเข้ามา บวกแปดเหรอ สมมุติใครออกดีลั่น คือกลิ่นนี้เขาเหมือนเขามาชูปีเนี้ย เห็นที่เขาโพสในเพจนะ ฟีฟ่าสี่อ่ะ สมมุติออกพี่โด ร้อยยี่สิบสาม อืม เบนเซม่า อะไรอย่างงี้นะ อ่ะ เอาละ ไปก่อนเลยนะ ทีละสองร้อย เอ้ย ทีละร้อยร้อยเลย มันลดไง จากสองแสนจะเหลือแสนแปด ฮึบ ได้ไอคอนมา อย่าไปดีใจกับไอคอนนะ ขอการลุ้นบวกแปดหน่อย ตรงนี้ไม่น่าจะลุ้นสนุกอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวผมไปไล่ไหลไปเรื่อย ครบยังเนี่ย ลองรับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ครบแล้วว่ะ ครบละ สี่ใบ เอามา เดี๋ยวจะหาว่าเปิดช้าอีก ไม่ช้าหรอกแป๊บเดียวนั้นแหละ ห้าสิบสามใบ เดี๋ยวรู้เรื่อง ไม่มีดึงเชงอะไรทั้งนั้น จะฟูลทีมสวิตอีกไหม ไม่น่าอ่านเลยแชทนี้ อ่านปุ๊บ เข้ามาในหัวอีกแล้ว ผมผมน่าจะมีหลายโอกาสอยู่ น้องเขาอาจจะใจดี โอ้ย เป็นไงจุดพลุไปเลย ดูดิเปิดไอคอนน่ะ ดูความเปิดไอคอน ซีนาดินซีดานครับ ดูมือ ใช่วันเนี้ย รีบข้ามเลย อะไรที่มันดีๆ อย่าไปมึน เฮ้ย จุดพลุมารัวๆ ไอคอนร้อยเก้าปกติมันไม่จุดพลุนะเว้ย จอร์จเบส ขอ stat ขึ้นด้วย ใบนี้ขอแบบปีใหม่ๆ คือได้ลุ้นอยู่นะ ใบเนี้ย อุ้ยนี่ไง อียิปต์ได้อยู่ อิตาลี แบ็ค โอ้ อุ้ย เฮ้ย นี่โอ้โหเอ้ยโอเคเนี่ยสำหรับ เก้าสิบเจ็ด อ่ะ จริงๆ เก้าสิบเจ็ด ถ้าบวกแปดเข้าไปเนี่ย มันจะเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง เท่านั้นนะ เชี่ย เราได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มาว่ะ กิจเขาดีนะ ไปต่อ ของไอดีก็ไว้ใจคุณ ไม่ มัน มันก็ สนุกสนานครับ ฟิลเจ้าของไอดีเขาอะคือเหมือนแบบเขาก็บอกว่าเขาก็เปิดมาเป็นแสนเป็นล้านแล้วสำหรับตัวเขานะ เขาก็แบบว่า มันไม่ได้เกี่ยวอะสำหรับเขาอะสำหรับสำหรับเจ้าของไอดีอะเออการ์ดน้อยใช่ใช่เออแต่การ์ดมันดูน้อยเงินในเกมยังไม่ได้นับเลย ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปนับเงินในเกมเปิดเซตนี้ก่อนสี่ใบนี้ ปีใหม่ บี ที บี บี ที บี กาวานี่ก็ได้ ซัวเรสก็ได้ เสียดายว่ะใช่ไหมประเทศเนี้ยเอออุรุกวัยเนี่ย เสียดายว่ะ อิตาลี ใครวะอิตาลีอีกแล้วอย่าบอกนะวันนี้กูจะฟูอุ้ย อิงซิเย่มาอีกหกหมื่นเอาเซตนี้ไม่แย่เนี่ยสี่ใบเนี้ยไม่ใช่สี่ใบที่เป็นเรียกว่าไม่ใช่ใบแบบหวังผลนะแต่ถือว่า ช่วยมาเติมเติมเต็มได้อยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูเงินในเกมก่อนข้ามขั้นไปนิดนึง มีอยู่ทั้งหมดโอ้โหคิดยากคิดผ่านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแล้วกันสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เติมไปสี่หมื่นจะขึ้นมาเท่าไหร่ อุ้ยเยอะอย่างวะก้อนเมื่อกี้สองแสน ว่าเงินในเกมน่าจะใช้ได้ ไฟรัวๆฮะจริงๆใบเมื่อกี้คือมันจะไม่ไฟเหรอ มันมีไม่ไฟด้วยเหรอใบเมื่อกี้อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ทราบ ผมเลยไม่ได้แบบอะไรมากเพราะว่าคิดว่าใบเมื่อกี้มันร้อยสิบสองขึ้นมันอาจจะไฟแทบทุกใบปะแต่เรารอดไปได้ร้อยสิบเจ็ดไง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันขึ้นมาเป็นขึ้นมาห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นได้ได้ประมาณแสนสอง หมื่นบาทได้ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่น เอ็ม ประมาณนั้นโอเค ไปกันต่อครับ ถือว่าเปิดตัวมาได้ ใช้ได้ใช้ได้ ได้ลุ้นนะ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆฟอร์รันไปฟอร์รันบวกห้าอุ้ย นี่ไงอองลี เวล่าบ็อกบา แม่งไม่ถูกตัวที่ ของหน้างบสี่หมื่นน่าจะได้ประมาณ ยู ซี แอล เอ็น ได้วะเอโต้อะไรเงี้ย พังใช่เหรอพี่เต๋ายังพังอีกเหรอเอาละ ไอใบละหมื่นอ่ะ ไม่ถึงแสนเหรอ มีไม่ถึงแสนด้วยเหรอ เอาแล้วกู มีด้วยเหรอ เฮ้ย ปีเตอร์คราวช์ โอ้โห หมื่นเดียว ตื่นตื่น นี่ไง อิตาลี ชิบหายอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ คือมันไม่ได้แบบว่า เฟกหรืออะไรนะ กิจกรรมที่แล้วผมก็เปิดประมาณนี้สี่หมื่น ส่วนมากออกแต่นักเตะสวิตเซอร์แลนด์เว้ย ออกแบบเยอะมากประมาณ ห้าหก ตัว และอันนี้อิตาลีออกมาประมาณ สามสี่ ตัวละ มันมันเกิดจากเหี้ยอะไรวะ เป็นแบบมันจะมาเป็นเซตอะงงใช่ไหมอ่ะอิตาลีอีกดีนะจริง <laughs> เฮ้ย แรชฟอร์ดปะเนี่ย เอ้า ไม่ใช่เหรอ โฟเดนว่ะ สามหมื่นหก ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นตัวเติม M ได้ดีอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ได้ว่ะ เพราะว่าเราเปิดได้ คนอื่นเขาก็เปิดได้ มันอาจจะขายไม่ออก ตอเลส มีไหม อันนี้ไม่รู้มั่ว มีมีคนบอกตอเลสมี เอ้ย โอ้โห สองหมื่นเติม เติม M เข้าไปหน่อย สเปนอีกแล้ว หรือวัน หรือกูฟูสเปนวะเนี่ยวันนี้ ซาอู บวกแปดก็ได้ใช่ไหม แต่มันพอเป็น บี ที บี มันเลยดู อ่ะมาดูข้างในนะ ถ้าเป็นปีบอลโลก เป็น แอล เอ็น อะไรเงี้ย เราก็เฮกันได้ ใช่ไหม บี ที บี จุดพลุ ห้าหมื่นอ่ะยังดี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  โอเค เอฟ เอ ห้า โอ้โห แล้วเอาบุกเจ็ด ไอตัวนี้บวกแปดพลังร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะเว้ย คุ้มมาก อ่าได้ ทำกันอย่างนี้เอ้ยบวกแปดตัวนี้ผมว่าอาจจะพอตะซื้อขายได้ป่ะวะในตลาดอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงออกบวกเจ็ด แค้น ใบละแสนของเราคือใบนี้นะ ตัวแรก ตัวละแสนของเรา แต่ขอให้มันไม่จบที่ตัวนี้นะ ขอให้มันมีอีกนะ เฮียไม่งั้นกูอยู่ไม่ได้นะ ตัดคลิปไม่รู้จะเอาอะไรลงนะ ถ้ามึงอย่างเงี้ย เฮ้ย บอลโลก บอลโลก อาเจน มา เอาหมด ใครไม่รู้ มา โอ้โห เมสซี่ กูอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห เสียดายว่ะเฮีย โอ้โห การ์ดนี้มันออกยากอะผมว่า มันเป็นการ์ดที่เขาเพิ่งใส่เข้ามาไอ้เหี้ย อุตส่าห์ได้บอลโลก สีแดงๆ โอ้ และอาเจนด้วย เมสซี่ แล้วมีใครอีกวะ ไม่รู้ว่าเมสซี่อย่างเดียวเลยในหัว
Acer Predator Helios สิบหก นะครับ ซี พี ยู ระดับ Gen สิบสาม Core ไอ เก้า นะครับ จอนี่สามารถปรับได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็มีคีย์บอร์ด มีไฟ อาร์ จี บี ที่สีสันสวยงามนะครับ รวมไปถึงแรมที่ สามสิบสอง กิก รุ่นนี้ โอ้โห เล่นฟีฟ่าลื่นๆแน่นอนครับ
กูเปิดเพลงบิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะสนุกสนานหน่อยวะ มา หาแลนด์มีไหม โอ้เด็ก เฮียโอเดการ์ดบวกแปดไม่พอโอ้โห โอ้โห เฮ้ยร้อยเท่าไหร่วะเนี่ยบวกเจ็ดก็จะเป็นร้อยสิบห้าบวกแปดบวกอีกสี่เป็นร้อยสิบเก้า เสียงสิ้นหวังมาก เฮ้ยได้บวกแปดคือเอาลงทีมก็ได้อะ บอลโลกบอลโลก เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ว่ามันเอ็มมันไม่แพงอ่ะแต่ว่าถ้ามันย้ายทีมอาจจะได้นะ ไคเซโด เชี่ยมีคนเปิดได้ยังสรุปเปิดกันได้กันหมดแล้วครับพี่เขาได้กันเต็มครับตัวนี้ เฮ้ย เชี่ยร้อยสิบแปดมันไม่เยอะไงพลังอ่ะแต่ว่า ถ้ามัน full อาร์เซนอล full เชลซีอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยมามอยเซสไคเซโดเอ้ย มาให้ดีใจว่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ผมว่ามีราคานะรอย้ายนะเดี๋ยวเปิดตัวอื่นมาอีก ออกง่ายบอลโลกกิจเขาดี บี ที บี นึกไม่ออกเลยครับเม็กซิโกไม่ใช่อิตาลี โอ้โหสามมือ ยังยังไม่สัมผัสคำว่าคุ้มใดๆนะ ถือว่ามีมาให้กระชุ่มกระชวยนิดหน่อยพอเฮ้ยบอลโลกอีกแล้วเห็นแวบๆโอ้โห ไม่เอา แม่งตอนนี้กูเริ่มเชื่อแล้วที่ช่องแชร์เขาเตือนกูเนี่ยออกง่ายครับพี่แต่ออกแต่ตัวกาก อืมออกง่ายจริงสีแดงเนี่ย เอามาใบนี้ก่อนเลยร้อยสอง การันตี ต่ำๆห้าแสนไปบอลโลก เมสซี่ เอาจุดพลุ บี ที บี ฝรั่งเศส คือฝรั่งเศสมันลุ้นได้เยอะกว่านั้นไงคือใบนี้ก็มาช่วยอยู่แสนนึงแต่ว่าฝรั่งเศสผมหวังได้เยอะไงซีดานป๊อกบา เอ็มบาเป้เฮียอะไรก็ว่าไป ใบละหมื่น อวยคมๆเลยตอนนี้ ใบละหมื่น อัดให้สี่ใบกาลิน่า ใบละหมื่น เขาจัดให้คุณสี่ใบอ่ะ คุณจะตอบแทนเขายังไง อืม กูเริ่มเชื่อละ ที่พี่เต๋าที่มีคนบอกว่าพี่เต๋าพัง ใบละแสนแม่งก็ไม่ถึงไอ้ที่ใบนี้ ปัดแค่ประเทศออกมาก็ไม่แทบไม่ลุ้นละประเทศอะไรเนี่ยโคลัมเบีย อวยคมขนาดนี้ ไม่มาจริงๆเหรอ แสนหก ตัวเดียวกับพี่เต๋าไหม ถ้าผมอ่านแชทไม่ผิด มีคนบอกว่าพี่เต๋าได้ใบนี้ด้วย ทำไมนักเตะมันตั้งเยอะ บี ที บี แม่งมีเป็นร้อยตัวมั้งน่ะร้อยหนึ่งขึ้น
กลางรับเชลซีตัวไรดีครับขอสองตัว
ปลัก กุลิต เปอร์ตีเอสเซียงให้สี่ตัวเลย แต่สี่ตัวเนี้ยที่กำลังเปิดเนี่ย มึงมาทำไม ฟูลสเปนแล้วตอนนี้ไม่ใช่อิตาลีละ อิตาลีอีกเอ้า ไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ยเหี้ยอะไรวะน่ะ อ่ะมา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 คริสเตียโน่ บี ที บี กูไม่รู้ละกูล้ออะไรเหี้ย ใครก็ไม่รู้ละสัส เลิก เหี้ยนี้หนักกว่ากี่ที่แล้วอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมันครบห้าปี ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมา อวยพรให้เลยอ่ะ